สวัสดีครับ เคยรู้สึกท้อกันบ้างไหมครับ ที่ไม่ว่าจะคุมอาหารหรือออกกำลังกายแค่ไหน แต่ไขมันที่หน้าท้องก็ยังอยู่เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเจาะลึก สาม กลยุทธ์ง่ายๆ ที่มีวิทยาศาสตร์รองรับ ซึ่งจะเข้าไปควบคุมสวิตช์เก็บไขมันของร่างกายเราโดยตรงเลยครับ สิ่งนั้นก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน ลองคิดดูเล่น ๆ นะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าจริง ๆ แล้วการลดไขมันเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรากินอะไร แต่อยู่ที่ว่าเรากินอย่างไรมากกว่า แค่การปรับเปลี่ยนลำดับการกิน หรือเวลาเล็กๆ น้อยๆอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็ได้นะครับ ซึ่งคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ โอเคครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครเอกของเรากันก่อน อินซูลิน พูดง่ายๆ มันก็คือฮอร์โมนที่คอยบอกร่างกายว่าจะทำยังไงกับพลังงานที่กินเข้าไปนะครับ เมื่อไหร่ที่อินซูลินพุ่งสูงปรี๊ด มันจะตะโกนบอกร่างกายว่า เก็บ เก็บพลังงานทั้งหมดนี่ไว้ในรูปไขมันเดี๋ยวนี้ แต่พอระดับมันต่ำลง มันก็จะเปลี่ยนโหมดเป็น โอเค เอาไขมันเก่าออกมาเผาได้เลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกว่าร่างกายเราเป็นห้องสมุด คาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลที่เรากินเข้าไปก็เหมือนหนังสือ อินซูลินก็คือบรรณารักษ์ ตอนแรก ๆ หนังสือเข้ามาไม่เยอะ บรรณารักษ์ก็ยังจัดเข้าชั้นได้สบายๆ แต่พอเรากินของหวานหรือแป้งเข้าไปเยอะๆ หนังสือมันก็ทะลักเข้ามาจนล้นชั้น ทีนี้บรรณารักษ์ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากจับหนังสือทั้งหมด ยัดเข้าไปเก็บในห้องเก็บของ ซึ่งก็คือเซลล์ไขมันของเรานั่นเอง ประเด็นสำคัญจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ อินซูลินไม่ใช่ตัวร้ายนะ แต่การที่ระดับอินซูลินมันพุ่งสูงซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่างหาก ที่มันเหมือนไปกดเปิดสวิตช์โหมดเก็บไขมันค้างไว้ตลอดเวลา และนี่แหละครับ คือตัวการหลักที่ทำให้ไขมันไปสะสมที่ช่องท้อง แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถแฮกระบบนี้ได้ด้วยเคล็ดลับง่ายๆ ไม่กี่ข้อครับ เอาละครับ มาเริ่มที่แฮ็กข้อแรกกันเลย ซึ่งเป็นอาวุธลับที่หลายคนอาจจะมีติดครัวกันอยู่แล้ว นั่นก็คือน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Apple Cider Vinegar ครับ วิธีการก็ง่ายมาก ๆ เลยครับ แค่ใช้น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือ ACV ชนิดที่ไม่ผ่านการกรองนะครับ สังเกตง่ายๆ คือมันจะขุ่นๆหน่อย มีตะกอนที่เรียกว่า the mother ลอยอยู่ เอามาผสม หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะในน้ำเปล่าแก้วใหญ่ ๆ แล้วก็ดื่มก่อนมื้ออาหารหนัก ๆ สัก สิบถึงสิบห้า นาที ย้ำเลยนะคะว่าต้องผสมน้ำทุกครั้ง เพื่อไม่ให้กรดมันไปทำลายเคลือบฟันของเรา แล้วมันได้ผลจริงแค่ไหนกัน โอ้โห มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากในปี สองพันสิบเก้า พบว่าแค่การดื่มน้ำส้มสายชูง่ายๆ แบบนี้ ก่อนกินมื้ออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ เนี่ย สามารถลดการพุ่งของน้ำตาลในเลือดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญกว่านั้น คือลดการพุ่งของอินซูลินได้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่เป็นตัวเลขที่เยอะมากๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ง่ายขนาดนี้ครับ เบื้องหลังความเจ๋งของมันก็คือสารที่ชื่อว่ากรดอะซิติกครับ มันทำงานหลักๆ สาม อย่างเลย หนึ่ง คือมันช่วยชะลอให้อาหารออกจากกระเพาะช้าลงทำให้น้ำตาลไม่ทะลักเข้าเลือดพรวดพราด สอง คือมันช่วยให้เซลล์ต่างๆ ตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น และ สาม มันไปขัดขวางเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล พูดง่ายๆ ก็คือมันช่วยสกัดดาวรุ่งตั้งแต่ต้นทางเลยครับ มาต่อกันที่แฮ็คข้อที่ สอง ข้อนี้ผมว่าน่าทึ่งมากๆ เพราะเราไม่ต้องเปลี่ยนอาหารที่กินเลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องอดของอร่อยที่ชอบ แค่เปลี่ยนลำดับการตักเข้าปากเท่านั้นเองครับ หลักการจำง่ายๆเลยครับ โปรตีนมาก่อน เริ่มมื้ออาหารด้วยการกินโปรตีนก่อนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ ปลาหรือไข่ก็ตาม จากนั้นค่อยตามด้วยผักที่มีไฟเบอร์เยอะๆ แล้วเก็บพวกคาร์โบไฮเดรตอย่างข้าว ขนมปัง หรือพาสต้าไว้กินเป็นอย่างสุดท้าย เคล็ดลับสำคัญคือ พยายามใช้เวลาละเลียดกับโปรตีนและผักสัก สิบ นาทีก่อนที่จะเริ่มกินคาร์บครับ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง ดูตัวเลขจากงานวิจัยของ Cornell Medical College หน่อยสิครับ จะเห็นเลยว่าแค่ปรับลำดับการกินเนี่ย มันช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารได้มหาศาลจริง ๆ โดยเฉพาะช่วงพีคสุดที่ หกสิบ นาที ลดลงไปได้ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวระหว่างการเปิดสวิตช์เก็บไขมันกับไม่เปิดเลยนะครับ มีคำพูดเท่ๆ ที่ช่วยให้เราจำหลักการนี้ได้แม่นขึ้นไปอีกครับ นั่นก็คือ อย่ากินคาร์บแบบเปลือยๆ มันหมายความว่าก่อนที่เราจะกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ควรจะต้องมีโปรตีนหรือไฟเบอร์ เป็นเหมือนเสื้อผ้าคลุมมันไว้ก่อนเสมอครับ ที่มันได้ผลก็เพราะว่า โปรตีนกับไฟเบอร์ที่เรากินเข้าไปก่อน มันจะไปสร้างเหมือนเป็นเบาะรองหรือตะข่ายในลำไส้ของเราครับ พอเรากินคาร์โบไฮเดรตตามเข้าไป น้ำตาลก็จะค่อยๆ ถูกดูดซึมอย่างช้าๆ นุ่มนวล ไม่เกิดเป็นคลื่นสึนามิของน้ำตาลที่ทำให้ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินออกมาแบบมหาศาล แถมยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้นอีกด้วย และแล้วก็มาถึงแฮ็กข้อสุดท้ายกันแล้วครับ เป็นอะไรที่เบสิกและเรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือการเดินหลังมื้ออาหารครับ เราจะเปลี่ยนการเดินเล่นธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องมือจัดการระบบเผาผลาญชั้นยอดกัน วิธีการก็ง่ายมากครับ คือภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที หลังจากกินอาหารเสร็จ โดยเฉพาะมื้อที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ นะครับ ให้ออกไปเดินเล่นสบายๆ สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องเอาให้เหงื่อท่วมตัว แค่เดินในความเร็วที่ยังคุยกับเพื่อนได้สบายๆ ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วการเดินแค่นี้มันช่วยได้จริงเหรอ ตัวเลขนี้ทรงพลังมากครับ จากการรวบรวมงานวิจัยขนาดใหญ่มากถึง ห้าสิบเอ็ด ชิ้น พบว่าการเดินเบาๆ หลังอาหารเนี่ยสามารถลดการพุ่งของน้ำตาลในเลือดได้โดยเฉลี่ยถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ว่ามันได้ผลจริง ๆ ภาพนี้อธิบายความแตกต่างได้ชัดเจนสุดๆ เลยครับ คือถ้าเรานั่งแช่หลังกินข้าว ร่างกายก็จะเปิดสวิตช์เก็บไขมันทันที แต่ถ้าเราลุกขึ้นเดิน กล้ามเนื้อของเราจะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำเลยครับ มันจะดูดซับน้ำตาลที่ลอยอยู่ในเลือด ไปใช้เป็นพลังงานโดยตรง โดยที่ไม่ต้องรอให้อินซูลินมาสั่งการเลยด้วยซ้ำทำให้สวิตช์เก็บไขมันของเรายังคงปิดอยู่นั่นเองครับ นี่แหละครับ คือความมหัศจรรย์ของการเดินหลังอาหาร กล้ามเนื้อที่กำลังทำงานอยู่เนี่ย มันมีช่องทางพิเศษในการดึงน้ำตาลจากเลือดไปใช้ได้เลย เหมือนเป็นทางด่วนที่ไม่ต้องผ่านด่านอินซูลินเลยครับ ซึ่งมันก็เท่ากับว่าเราได้ช่วยลดภาระของตับอ่อน และทำให้ร่างกายยังคงอยู่ในโหมดเผาผลาญไขมันต่อไปได้ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้แฮ็กเด็ดๆ ทั้ง สาม ข้อไปแล้ว ทีนี้เราลองมาประกอบร่างมันเข้าด้วยกัน ให้กลายเป็นชุดเครื่องมือจัดการระบบเผาผลาญส่วนตัวที่ทรงพลังสุดๆ กันครับ มาทบทวนภาพรวมของกลยุทธ์ทั้งหมดกันอีกทีนะครับ ง่ายๆเลย หนึ่ง เริ่มด้วยการดื่มน้ำส้มสายชูหมักก่อนมื้ออาหาร สอง ในมื้ออาหารนั้นให้กินโปรตีนกับผักก่อน แล้วค่อยกินคาร์โบไฮเดรต และ สาม ปิดท้ายด้วยการลุกไปเดินสบายๆหลังอาหาร ทั้ง สาม อย่างนี้จะทำงานประสานกันเป็นทีมเวิร์กเพื่อควบคุมคลื่นอินซูลินให้ราบเรียบที่สุดตลอดทั้งวันครับ และหัวใจที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือแฮ็กทั้งหมดนี้ไม่ได้บังคับให้เราต้องอดของอร่อยเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือการใช้กลยุทธ์เข้าไปจัดการที่ต้นตอของปัญหาโดยตรง นั่นก็คือภาวะอินซูลินที่สูงเรื้อรัง ซึ่งเป็นวิธีที่ทำได้จริง และยั่งยืนกว่าการต้องมานั่งจำกัดแคลอรี่ หรือหักดิบอดอาหารที่ชอบในระยะยาวครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า จากเครื่องมือทั้ง สาม ชิ้นที่เราคุยกันมา มีชิ้นไหนที่รู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้ง่ายมากทำได้เลย ที่จะลองเอาไปปรับใช้ได้ทันทีตั้งแต่มื้ออาหารมื้อถัดไป เพื่อเริ่มต้นควบคุมสวิตช์เก็บไขมันของตัวเองครับ ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดพร้อมกันนะครับ แค่เริ่มจากหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าง่ายที่สุดก่อนเลยก็ได้ครับ